ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ <laughs>
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เป็นการเรียนการสอนออนไลน์ เรื่ององค์ประกอบศิลป์ความสมดุลนะครับของนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ความสมดุลหรือดุลยภาพหมายถึง น้ำหนักที่เท่ากันขององค์ประกอบไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง เวลาเราวาดภาพนะครับ ซ้ายขวาบนล่างเท่ากัน แบบเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่ง น้ำหนักเฉลี่ยแล้วมันดูเท่ากันนะครับ ดูจากภาพตัวอย่างนะครับ ภาพนี้ ภาพซ้ายและภาพขวาเนี่ยเท่ากันเห็นไหม บนล่างเหมือนกัน ไม่มีหนักไปด้านใดด้านหนึ่งภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ดุลยภาพเนี่ย หรือความสมดุลเนี่ยมีอยู่2แบบนะครับ คือดุลยภาพแบบสมมาตรกับแบบไม่สมมาตร เรามาดูแบบสมมาตรก่อนนะครับ สมมาตรก็คือความสมดุลแบบซ้ายขวาที่เหมือนกัน เป๊ะๆเลย เหมือนก๊อปกันมานะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ เห็นไหมว่าด้านซ้ายก็เหมือนกัน ด้านขวาก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาอาจจะต่างกันนิดหน่อยที่ลักษณะของคน แต่น้ำหนักมันเท่ากัน ครับ ทีนี้มาดูแบบไม่สมมาตรหรืออสมมาตรบ้าง น้ำหนักเนี่ยมันไม่เท่ากันก็จริง แต่พอดูภาพรวมแล้วเนี่ย มันไม่หนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เห็นไหม คือบางภาพเนี่ยมันอาจจะมี ช่องว่างหรือพื้นที่ว่างของภาพอย่างเช่นท้องฟ้าเนี่ย ให้มันมีไว้เพื่อ ที่ให้ภาพเนี่ย มันมีมิติมีระยะนั่นเองนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยครูด้านขวามันโล่งนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย จริงแล้วมันเขาอาจจะตั้งใจเว้นไว้เพื่อ ให้มันมีพื้นที่ว่างให้มีอากาศภายในภาพนะครับ แต่ตรงที่เท่ากันคือตรงต้นไม้กับตรงคนนี้สองฝั่งนี้มัน balance กันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คนตรงนี้ ที่มีแสงกับแสงดวงจันทร์เนี่ย น้ำหนักเท่ากัน นี่คือเรื่องดุลยภาพ และความสมดุลนะครับ การบ้านประจำสัปดาห์นะครับ จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพเกี่ยวกับความสมดุล แบบที่มันเท่ากัน อันนี้เป็นตัวอย่างภาพนะครับ หรือจะวาดแบบนี้ก็ได้ หรือจะออกแบบให้มันเป็นเส้นเองก็ได้ แต่ซ้ายขวาบนล่างเนี่ยต้องเท่ากันเป๊ะ ให้มันได้สมมาตรแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถอยคลิปกลับไปฟังใหม่นะครับ นี่คือการบ้านประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ